หลักการนี้นะผมผมเอามาจากคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกคนหนึ่ง แล้วก็เคยเป็นอดีตของมหาเศรษฐีสิบอันดับของโลก คนคนนี้ก็คือผู้ก่อตั้งกองทุน Bridgewater ก็คือ Ray Dalio ซึ่งหลักการในคลิปวิดีโอนี้นะผมก็คือเป็นหลักการในหนังสือเล่มหลักของเขานะผมซึ่งเขานั้นได้บอกว่าถ้าคุณนั้นเข้าใจอุปสรรคสองอย่างนี้ในชีวิตคุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ แน่นอนว่าสองอย่างนี้คุณ Ray Dalio นะผมเขาได้ให้น้ำหนักเลยนะว่าสองอย่างนี้เป็นตัวขัดขวางเรามากที่สุดสองอย่างนี้มันเปรียบเสมือนเป็นโซ่ตรวนที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดนะผมในทุกๆอุปสรรค ถ้าคุณตัดโซ่ตรวนที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดที่มันถ่วงรั้งชีวิตคุณไว้ได้เนี่ยแน่นอนว่าโซ่ตรวนสองอย่างเนี้ยสำคัญที่สุด ถ้าคุณนั้นสามารถเข้าใจมันได้ และคุณนั้นสามารถที่จะปลดล็อกแม่กุญแจของโซ่ตรวนสองตัวนี้ได้ ชีวิตของคุณจะพุ่งไปไกลมากๆ ก็คืออย่างแรก โซ่ตรวนตัวแรกนะผมก็คืออีโก้คุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าอีโก้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยชอบให้มันมาครอบงำตัวเราเองตลอด เมื่อเรานั้นถูกอีโก้ครอบงำนะผมเรานั้นก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความจริง และนี่คืออันตรายมากๆ คุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้ให้รายละเอียดของอีโก้ต่างๆนานาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบปล่อยให้สิ่งนี้ครอบงำนะผมก็คือมันจะเป็นหัวข้อย่อยลงมาอีกนะผมจากอีโก้อย่างแรกของอีโก้ของเรานั่นก็คือเรานั้นจะชอบต้องการการยอมรับจากคนอื่นเสมอนะผมบางครั้งเนี่ยเรานั้นอยากที่จะให้คนอื่นนั้นยอมรับเรานั้นยอมทิ้งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันสำคัญที่มันล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเราไปไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราบางครั้งเนี่ยเราทิ้งสิ่งพวกนี้ไปซะหมดเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยยอมรับเรานะผมและส่วนอย่างที่สองก็คือเรานั้นชอบหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์นะผมหรือว่าตัวเราเนี่ยชอบคำวิจารณ์ที่มันเป็นบวกกับตัวเราเสมอนะผมอันนี้ก็คือเป็นอีโก้นะผมก็คือเป็นระบบกลไกในสมองของเราที่คุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นระบบกลไกในสมองที่มันนั้นจะปกป้องเรานะผมไม่ให้เรานั้นเจออะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งลบๆกับตัวเราแน่นอนว่ายิ่งอะไรก็ตามที่มันเป็นคำวิจารณ์ที่มันเป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะชอบมากๆสมองของมนุษย์เนี่ยจะชอบมากๆแต่ที่สำคัญที่สุดในการเติบโตมันดันไม่ใช่เป็นสิ่งพวกนี้ครับมันดันเป็นคำวิจารณ์ต่างๆนานาที่คุณนั้นไม่ได้ชื่นชอบคุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้ย้ำอีกนะครับว่าถ้าคุณนั้นเข้าใจกลไกของสมองของคุณได้ว่าเวลาที่สมองของคุณเนี่ยตอบสนองไปในทิศทางของคำวิจารณ์นั้นๆเนี่ยถ้าสมองคุณเนี่ยตอบสนองคำวิจารณ์บวกมากกว่าคำวิจารณ์ลบแน่นอนนะครับว่าคุณ Ray Dalio เขาก็อยากให้คุณนั้นได้ลองให้น้ำหนักกับคำวิจารณ์ที่คุณนั้นไม่ค่อยชื่นชอบบ้าง เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นได้รู้อะไรในสิ่งที่ตัวคุณ ไม่สามารถรับรู้ได้ตั้งแต่แรก แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นยังหลงไปกับอีโก้พวกนี้ มันก็จะเหมือนเป็นการบล็อกให้คุณเนี่ย ไม่ได้รับรู้อะไรในสิ่งที่คุณนั้นยังไม่รู้เลยนะผมส่วนอย่างที่สามก็คือ อันนี้ก็คือเป็นชั้นจิตสำนึกของสัตว์สังคมนะผมนั่นก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยกลัวความแตกต่าง คุณเร ดาลิโอนะผมเขาก็ยังได้กล่าวมาอีกนะครับว่าเบื้องลึกที่สุดของจิตสำนึกของเรา มันจะมีสมองนะผมส่วนที่เรานั้นกลัวที่จะแตกต่างออกจากฝูงชนนะผมก็คือเป็นกึ่นสมองแบบสัตว์สังคมนะผมก็คือกึ่นสมองตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรานั้นจะทำอะไรต่างๆที่มันแตกหน่อออกมาจากคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสมองชั้นล่างสุดตัวนี้มันก็จะขัดขวางทุกๆอย่าง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยกลับไปอยู่ในฝูงชน ก็คือกลับไปอยู่ในสิ่งที่พวกเรานั้น อยู่กันนะผมอันนี้ก็คือถ้าคุณนั้นสามารถเข้าใจตรงนี้ได้ คุณจะสามารถตอบสนองทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะผมที่ตัวคุณอยากจะทำได้ ส่วนอย่างที่สี่นะผมก็คือมนุษย์ไม่ชอบความเจ็บปวด อะไรก็ตามนะผมที่มันเป็นบาดแผลในชีวิตของเรา มนุษย์จะหลีกหนีนะผมและนี่คือสำคัญที่สุด คุณเร ดาลิโอนะผมเขาบอกว่าขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะผมเหนือจิตสำนึกหน่อยๆอันนี้ก็คือเป็นการตอบสนองต่อปัญหาต่างๆ ที่เราเจอนะผมแล้วมันแบบรู้สึกว่าเจ็บปวด มันรู้สึกมันทรมาน มันรู้สึกมันน่าอับอายกับชีวิตมากๆเนี่ยสมองส่วนนี้นะผมแน่นอนว่ามันก็จะทำงานโดยการตอบสนองไปในทิศทางที่ไม่ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งๆที่ถ้าเรามองพื้นเพตามความจริงแล้วเนี่ยอะไรก็ตามนะผมที่มันเป็นความเจ็บปวดในชีวิตของเรา มันจะสร้างตัวตนให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้น มันเหมือนกับกล้ามเนื้อผมเมื่อคุณนั้นเริ่มที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องพบเจอกับความเจ็บปวดที่มันหนักขึ้น แล้วนี่มันก็เหมือนกันครับ เพราะว่าสมองส่วนนี้มันจะบังคับให้เราเนี่ยหลีกหนี แน่นอนว่าถ้าคุณเข้าใจจังหวะการหลีกหนีของการตอบสนองของสมองส่วนนี้ได้ คุณจะเข้าใจนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันเข้ามาหาคุณเนี่ยมันมีความสำคัญกับคุณขนาดไหน แล้วมันจะทำให้คุณนั้นวิวัฒนาการได้ขนาดไหน ส่วนข้อที่ห้านะผมก็คือคุณเร ดาลิโอนะผมเขาก็ยังได้ให้คำนิยามว่าสิ่งนี้นะผมมันเพิ่งเกิดมาเมื่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่เองนะผมก็คือหลังจากที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาหลังจากที่โลกนั้นเปลี่ยนไปในการเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้รวดเร็วขึ้น มันดันมีกลิ่นความคิดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองสำคัญ มากจนเกินไป นะผมอันนี้ก็คือคุณเร ดาลิโอนะผมเขาก็ได้บอกว่ามันเพิ่งจะมาเป็น ช่วงศตวรรษที่ สองพัน ขึ้นมานี่เองนะผมก็คือหลังจากที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยหลงระเริงไปกับการคิดว่าตัวเราเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของจักรวาล ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรานั้นไม่ใช่อย่างนั้นเลย และพอเมื่อเราคิดอย่างนี้ปุ๊บนะผมแน่นอนว่าเรานั้นก็จะไม่ได้เห็นความจริงอะไรเลย เรานั้นจะไม่ได้เห็นความเป็นมาอะไรต่างๆนานาในกลไกธรรมชาติที่เราเป็นเลย มันเหมือนกับคุณนั้นไปเล่นกีฬาฟุตบอลนะผม แล้วคุณนั้นคิดว่าทั้งทีมเนี่ยมีคุณเพียงแค่คนเดียว แน่นอนว่าเมื่อคุณคิดอย่างนี้มันจะเป็นยังไงครับ คุณก็จะเหมือนแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณนั้นก็จะหลงระเริง คุณนั้นก็จะตามอีโก้นะผม คุณนั้นก็จะปล่อยไอสัตว์ร้ายตัวเนี้ยเข้ามาครอบงำคุณ เพราะคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยเก่ง เพราะคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ย perfect ทุกๆอย่าง สุดท้ายนะผมไอ้ความคิด mindset พวกนี้ มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณนั้นได้เรียนรู้อะไรเลย และมีหนำซ้ำนะผมมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ย หลงระเริงไปกับความสำเร็จของคุณ และจนสุดท้ายนะผมคุณก็ตกม้าตาย ไปในที่สุดนะผมคุณเรริโอนะผมเขาเน้นย้ำว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งการเติบโตของมนุษย์เนี่ยได้บ่อยมากๆ และก็มีน้ำหนักที่เยอะมากๆนะผมถ้าคุณสามารถที่จะเข้าใจการตอบสนอง ต่ออารมณ์ของตัวเองได้ในเชิงนี้นะผมก็คือเชิงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าตัวเองเนี่ยสำคัญ ถ้าคุณเข้าใจการตอบสนองของตัวเองในลักษณะนี้นะผมและคุณนั้นลองให้ตัวเองนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้สัมผัสกับความจริง คุณจะได้อะไรเยอะมาก ส่วนข้อสุดท้ายนะผมข้อที่หกนั่นก็คือสิ่งนี้นะผมก็คือระบบการศึกษาของพวกเราเนี่ยแน่นอนว่าใครก็ตามนะผมที่รู้สึกว่าตัวเองต้องหาบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกต้อง ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดนะผมอันนี้ก็คือมันเป็นการปลูกฝังของมนุษย์คนหนึ่ง เรานั้นถูกปลูกฝังมาอย่างนี้ตลอดว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องถูกต้อง แล้วก็ต้องถูกต้องที่สุด แล้วก็ต้องมีบางอย่างที่ผิด คุณเคยรู้สึกไหมครับที่บางทีเนี่ยเวลาที่มีคนนั้นแสดงความคิดเห็น ที่เวลาคุณไปเจอสถานการณ์อะไรต่างๆนานา คุณจะชอบทำให้ตัวเองเนี่ยถูกต้องอยู่ตลอด หรือแบบชอบหาคนมารับความผิดอยู่ตลอด มนุษย์เราเป็นอย่างนี้กันแทบทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเรานั้นตอนที่เรานั้นเข้าโรงเรียนนะผมเรานั้นก็จะคุ้นชินกับคำตอบต่างๆนานาว่าอันนี้ถูก อันนี้ผิด การแสดงความคิดเห็นอันนี้มันผิด การเชื่อแบบนี้มันผิด แต่ผมขอถามหน่อยนะครับว่าความเป็นจริงคุณคิดว่ามันจะมีสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดจริงๆหรือเปล่าครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยคำวิจารณ์อะไรต่างๆที่คุณเห็นว่าแย่เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่คำวิจารณ์ของคนคนนั้น มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยเขาคิด เหมือนคำวิจารณ์อะไรต่างๆนานาที่คุณนั้นพูดออกมาจากปาก มันก็อาจจะมีบางคนนะผมที่มองว่าคำวิจารณ์ของคุณเนี่ยผิดก็ได้ หรือถูกก็ได้ แล้วคุณลองคิดดูนะผมถ้าคุณนั้นตัดกรอบไอ้ความถูกผิดอันเนี้ยออกจากหัวสมองของคุณ คุณจะออกนอก comfort zone ขนาดไหนครับ คุณจะได้เรียนรู้มากขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่มันสำคัญมากอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน ส่วนต่อมานะผม อันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคอย่างที่สองนะผมนั่นก็คือจุดอ่อนในตัวเรา หรือว่าจุดบอดในตัวเรา อันนี้ก็คือเป็นโซ่ตรวนอย่างที่สองนะผมที่มีน้ำหนัก เยอะมากๆ แล้วก็มากที่สุดเลยนะครับผมส่วนอุปสรรคอย่างที่สองที่คุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้ให้อีกห้าอย่างนะผมที่เป็นรายละเอียดของจุดอ่อนในตัวเรา แทบจะทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะผมถ้าคุณเข้าใจห้าอย่างของจุดอ่อนของคุณได้ คุณก็จะสามารถปลดปล่อยศักยภาพของคุณเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น อย่างแรกนะผมก็คือมนุษย์เรานะผมจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริง มันเหมือนกับคุณไปเล่นกีฬาฟุตบอล เช่นเคย และความจริงก็คือทีมของคุณเนี่ยโดนนำอยู่โอ้โห หลายลูกมากๆ แต่คุณนั้นดันหลอกตัวเองว่าเออ มันยังไม่เป็นอะไร เกมเรายังได้เปรียบนะผมอันนี้ก็คือเป็นความจริงที่มันไม่ใช่ความจริงเลย ชีวิตจริงของเราก็เหมือนกันครับ บางครั้งเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันมีจุดอ่อนอะไรมากมาย บางครั้งเนี่ยตัวเรามีข้อบกพร่องอะไรมากมาย แต่เรานั้นเลือกที่จะอะไรครับ เรานั้นเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมัน บางครั้งเนี่ยตัวคุณก็รู้นะผมว่าการลงมือทำเนี่ยคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงมัน ก็เลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่ง ทั้งๆที่คุณก็รู้นะผมหรือใครหลายๆคนก็ตามที่ดูคลิปนี้ก็รู้นะผมว่าเวลาที่คุณตื่นเช้าขึ้นเนี่ยคุณจะมีเวลาชีวิตเยอะขนาดไหน แต่คุณก็พยายามหลีกเลี่ยงมัน คุณก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมัน คุณก็หลีกเลี่ยงเรื่องความทรมานในการตื่นเช้านะผม และอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ผมนั้นยกมาก็คือ พวกเราทุกคนนั้นชอบหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญที่สุด ส่วนอย่างที่สองนะผมก็คือ อันนี้ก็คือจุดอ่อนของพวกเราอีกเช่นเคยนะครับผมก็คือพวกเราทุกคนนั้นชอบโกหกตัวเองเพื่อที่จะหลีกหนีความจริง บางครั้งนะพวกเราทุกคนนั้นชอบมองโลกสวยเกินความเป็นจริง มองโลกสวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราดันไปสร้างเรื่องสวยงามเนี่ยในแบบที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกแห่งความเป็นจริง สมมุตินะผมคุณนั้นบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่เคยสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเลย ทั้งๆที่คุณเนี่ยยังเสพสมนิสัยแย่ๆอยู่ ทั้งๆที่คุณยังนอนตื่นสาย ทั้งๆที่คุณเนี่ยยังไม่ได้มีความรับผิดชอบ แต่คุณนั้นดันบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต อันนี้ผมขอถามหน่อยนะครับว่าคุณคิดว่าการมองแบบนี้มันเป็นการมองในลักษณะที่มันเป็นโลกสวยหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้มันเป็นการหลอกตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเอง รอคอยบางสิ่งบางอย่างที่มันสวยงาม บางสิ่งบางอย่างที่มันจะมีโอกาสดีๆอยู่ข้างหน้า ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่เคยเดินเข้าไปหาโอกาสนี้เลย อันนี้ก็คือมันเป็นการที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะโกหกตัวเองเนี่ยในลักษณะนี้ตลอดนะผม อันนี้ก็คือมันเป็นการโกหกตัวเองที่มันบิดเบือนกับความเป็นจริงมากๆ คุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้เปรียบเทียบว่าบางครั้งเนี่ยรถของคุณเนี่ยมันมีพวงมาลัย แต่คุณนั้นดันคิดว่ารถของคุณเนี่ยไม่มีพวงมาลัย และคุณก็เหยียบแต่คันเร่ง และผมคุณลองคิดดูนะผมว่าคุณนั้นจะชนกับอะไรบ้าง คุณนั้นจะเจอกับหายนะอะไรบ้าง ถ้าคุณนั้นไม่โกหกตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้อะไรขนาดไหน และคุณนั้นจะบังคับทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยได้มากขนาดไหน ส่วนอย่างที่สามนะผมก็คือคุณ Ray Dalio นะผมเขาก็ได้บอกว่าหลังจากช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตหรือแบบหลังจากช่วงที่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยพวกเราทุกคนแทบจะโฟกัสอะไรกันไม่เป็นเลย โฟกัสอะไรไม่เป็นเนี่ยมันก็จะประมาณว่าบางครั้งเนี่ยเราเสพการกระทำแบบหลายอย่างมากจนเกินไปบางครั้งในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง เรานั้นพยายามอยากจะโกยทุกสิ่งทุกอย่างนะผมที่เรานั้นพอจะทำได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำเสร็จแทบจะทุกอย่าง คุณเคยเป็นในลักษณะนี้ไหมครับ แล้วนี่นะผมก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่ในยุคนี้นะผมก็คือติดกับดักนี้กันบ่อยมากๆ จนทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ได้โฟกัสอะไรที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตเลย เรานั้นดันไปโฟกัสทุกสิ่งทุกๆอย่างมากจนเกินไป จนสุดท้ายนะผมมันไม่มีอะไรที่จะประสบความสำเร็จสักอย่างนะผมอันนี้ก็คือคุณต้องลองถามตัวเองนะครับว่าวันวันหนึ่งอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ และสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยมันมีเยอะมากมายขนาดไหน คุณต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนว่าจะไม่ได้ส่งผลต่อเป้าหมายในชีวิตเนี่ยของคุณออกไป แล้วก็โฟกัสไปที่สิ่งนั้นสิ่งเดียว มองสิ่งนั้นให้ชัดเพียงอย่างเดียว ส่วนข้อที่สี่ อันนี้ก็คือเสพติดความรวดเร็วนะผมก็คือหลังจากที่พวกเราทุกคนนั้นเริ่มวิวัฒนาการเรื่องอินเทอร์เน็ต การเสพติดความรวดเร็ว อันนี้ก็คืออันตรายจริงๆนะผมเพราะว่าโซเชียลมีเดียคุณจะเห็นเลยนะครับว่า โอ้โห ประสบความสำเร็จภายใน แปด เดือน เก้า เดือน หนึ่ง ปี ผมขอถามหน่อยนะครับว่าคุณคิดว่าระยะเวลาพวกนี้มันเร็วหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าพวกเรานั้นเสพสิ่งพวกนี้อยู่ตลอด บางสิ่งบางอย่างต้องสร้างด้วยระยะเวลาเท่านี้ เท่านี้ เรานั้นต้องสร้างหุ่น สามารถมีซิกแพคได้ภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สามารถหุ่นดีได้ภายใน หก เดือน คนเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใน หนึ่ง ปี คุณคิดว่าสิ่งพวกนี้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือเปล่าครับ และความเป็นจริงที่คุณกำลังเชื่อในสิ่งพวกนี้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณหรือเปล่าครับ บางครั้งนะผมเรานั้นไปเสพโซเชียลแล้วดันพบว่าโอ้โห ไอคนนี้แม่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ประสบความสำเร็จแล้ว ไอคนนี้แม่งทำอะไรก็ไม่รู้นะผมปีนึงมันจับเงินล้านได้แล้ว ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยในเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณคิดว่าเป้าหมายของคุณเนี่ย deadline มันจะอยู่แค่หนึ่งปีหรือเปล่าครับ อันนี้ก็คือคุณ Ray Dalio นะผมเขาอยากให้คุณนั้นลองหาต้นตอว่า คุณคิดว่าไอ้ความรวดเร็วอะไรต่างๆเนี่ยคุณนั้นกำลังเชื่อสิ่งพวกนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วสิ่งพวกนี้มันตอบสนองต่อความจริงของเป้าหมายของคุณมากแค่ไหน อันนี้ก็คือมันเป็นจุดหลอกล่อที่มันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายได้บ่อยที่สุดนะผมอันนี้ก็คือคุณ Ray Dalio นะผมเขาอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยระวังไว้ ส่วนข้อสุดท้ายนะผมก็คือเสพติดความสมบูรณ์แบบแน่นอนว่า มนุษย์ทุกคนเลยนะผมผมขอใช้คำว่าทุกคนเลย มันไม่มีใครนะผมที่ไม่ชอบความสมบูรณ์แบบ เราทำอะไรต่างๆ แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห มันลงตัวมัน perfect มันมีมันไม่มีใครนะผมที่ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ แต่บ่อยครั้งหรือแบบแทบจะส่วนใหญ่ในชีวิตเลยเนี่ยไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย คุณรู้ไหมครับว่ามันบล็อกการเติบโตของเรา มันเหมือนหยุดการเติบโตของเรา เมื่อไหร่ก็ตามนะผมที่คุณคิดว่าตัวคุณเนี่ย perfect สมบูรณ์แบบ มันเหมือนคุณกำลังเรียนชั้น มัธยมที่หนึ่งมัธยมที่สองและคุณกำลังจะได้เลื่อนชั้นไปสู่มัธยมที่สามแต่พอเมื่อคุณว่าตัวคุณเนี่ย perfect สมบูรณ์แบบ มันก็เปรียบเสมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยควรอยู่ณตรงนี้ คุณคิดว่าตัวเองเนี่ย perfect แล้ว คุณคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรได้รับที่จะอะไรที่มันสูงกว่านี้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันหลอกล่อชีวิตเรา แล้วก็หลอกล่อตัวตนของเรานะผมบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าสิ่งเนี้ยมันโคตรที่จะ perfect แต่มันนะผมดันกลายเป็นสิ่งที่ปิดโอกาส ไม่ให้เรานั้นเติบโต ไม่ให้เรานั้นไปสู่พื้นที่ที่มันสูงขึ้น อันนี้ก็คือสำคัญมาก แล้วก็สำคัญจริงๆนะผมเพราะว่าความ perfect ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีใครที่ไม่ชอบสิ่งนี้ แต่สิ่งนี้ มันดันกลายเป็นสิ่งที่ ทำให้พวกเราเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย โอเคนะผมและอันนี้ก็คือเป็นสองอุปสรรคนะผมที่ผมนั้นได้ กระจายรายละเอียดออกมาแล้วนะครับ ว่าพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรายละเอียดประมาณนี้ จะมีข้อบกพร่องประมาณนี้ แน่นอนว่าโซ่ตรวนสองอย่างนี้ ถ้าคุณนั้นเข้าใจกลไกของโซ่ตรวนตัวนี้ว่าเออ มันต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายโซ่ตรวนตัวนี้ลงชีวิตของคุณจะไปได้ไกลขนาดไหน ชีวิตของคุณจะมีแรงต้านน้อยขนาดไหน โอเคนะผมสำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปวิดีโออย่างนี้นะผมคุณสามารถกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าคุณนั้นฟังแล้วรู้สึกยังไงก็กดแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ หรือถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาแบบนี้ที่ผมนั้นจะเอามาเล่าบอกต่อกันอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้ นะผมถ้าคุณนั้นอยากที่จะเติบโต ไปพร้อมๆกัน